สวัสดีครับเพื่อนๆครับผมกิ๊กบางปะกงครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับหลังจากที่ล้างรามาพอสมควรนะครับก็เนื่องด้วยจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับเป็นที่รู้กันดีวันนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปแรกเลยที่ไม่ได้ทำมาหลายวันแล้ววันนี้ผมจะมาพูดเรื่องการเช่าพระหลวงปู่โต๊ะเนี่ยว่าจะเช่าพระหลวงปู่โต๊ะรุ่นไหนดีนะครับก่อนอื่นเลยก็ต้องทราบก่อนว่าหลวงปู่โต๊ะเนี่ยสร้างพระอะไรบ้างประเภทไหนบ้างผมก็จะเริ่มตั้งแต่แรกๆเลยก็คือพระเนื้อผงที่หลวงปู่สร้างเองกดเองกับมือนะครับคือสิบสามพิมพ์แรกนะครับของหลวงปู่โต๊ะนะครับอันนี้ก็คือหนึ่งชุดแรกที่เป็นหลักๆแล้วก็มีอีกหลายประเภทที่หลวงปู่โต๊ะท่านสร้างนะครับไม่ว่าจะเป็นพระกริ่งพระชัยนะครับพระเหรียญแล้วก็มีพระปิดตาอีกชุดหนึ่งก็คือเป็นพระผงย่อยๆนะครับผมอ่าทีนี้ผมก็มาพูดถึงจุดเด่นของแต่ละชนิดที่หลวงปู่สร้างนะครับอย่างชุดแรกเลยคือชุดสิบสามพิมพ์แรกของหลวงปู่เนี่ยจุดเด่นก็เป็นที่ทราบกันคือเป็นพระที่หลวงปู่ผสมผงเองกดพิมพ์เองเป็นพระที่สร้างในปีสองสี่หกกว่าเนี่ยผ่านมานี่ก็ระยะเวลาหลายสิบปีครับก็เป็นที่นิยมกันในวงการมากแต่ราคาก็ต้องสูงตามความนิยมของคนในวงการไปด้วยพูดมาถึงอีกชุดหนึ่งนะครับก็คือชุดพระกิ่งพระชัยพระกิ่งพระชัยของปู่โต๊ะเนี่ยก็มีหลายรุ่นอีกเช่นเดียวกันแต่ที่เป็นที่รู้จักดีเลยก็คือพระกิ่งรุ่นเป่งยงก็คือด้วยจำนวนการสร้างที่น้อยวิธีการสร้างที่ศักดิ์สิทธิ์มากซึ่งหล่อพระในวัดสุทัศน์นะครับผมรองลงมาก็เป็นพระกิ่งตีโลกเชษฐ์พระกิ่งสายฟ้าแล้วก็ไล่ๆลงไปก็มีทั้งชัยปราการมีทั้งรุ่นพุทโธที่เป็นพระกิ่งพระชัยรุ่นสุดท้ายนะครับราคาความนิยมเนี่ยของพระกิ่งเป่งยงเนี่ยก็หลักหลายๆแสนบาทในองค์พระที่สวยๆนะครับผมส่วนชุดถัดมาก็คือพระเหรียญพระเหรียญหลวงปู่โต๊ะเนี่ยตั้งแต่เริ่มแรกมาเลยเนี่ยรุ่นแรกก็คือสร้างในปี
Okay. Yes. Okay. Yes.
สองห้าหนึ่งศูนย์ นะครับแล้วก็สร้างไล่ๆมาปีถัดไปปีถัดไปเรื่อยๆนะครับผมมีทั้งเหรียญเนื้อทองคำเนื้อเงินเนื้อนวะโลหะเนื้อนาคแล้วก็เนื้อทองแดงทองแดงนี่แต่ละรุ่นก็มีทั้งรมดำทั้งผิวไฟก็แล้วแต่จะชอบกันนะครับส่วนราคาเล่นหาในชุดพระเหรียญเนี่ยที่ทราบกันดีก็เป็นรุ่นแรกสองห้าหนึ่งศูนย์เนี่ยนะครับผมเนื้อทองคำเนี่ยต้องว่ากันหลักหลายหลายล้านบาทนะครับผมเนื้อเงินตอนเนี้ยปัจจุบันเนี่ยก็ว่ากันไม่ต่ำกว่าหนึ่งล้านบาทแล้วความนิยมของชุดเหรียญเนี่ยก็เป็นที่แพร่หลายด้วยเรนจ์ราคาที่แตกต่างกันนะครับตั้งแต่หลักร้อยยันหลักล้านนะครับผมชุดต่อไปที่ผมจะพูดถึงก็คือพระปิดตาพระปิดตาของปู่โต๊ะเนี่ยก็หลายๆรุ่นนะครับแล้วก็ยิ่งเป็นที่รู้จักของคนหมู่มากเนี่ยที่เพิ่งเข้ามาสะสมพระเครื่องของหลวงปู่โต๊ะเนี่ยก็รู้จักอันดับแรกว่าหลวงปู่โต๊ะก็คือเป็นพระปิดตาเนี่ยแหละครับพระปิดตาของหลวงปู่โต๊ะเนี่ยนอกจากพระเนื้อผงที่หลายๆท่านทราบกันดีเนี่ยท่านก็ยังมีสร้างพระปิดตาเล็กๆเป็นเนื้อโลหะหรือเป็นพระเหรียญพระปิดตาก็มีนะครับมีหลายแบบแต่พระปิดตาที่ผมพูดถึงเนี่ยที่มีราคาการเล่นหาค่อนข้างสูงในตลาดปัจจุบันเนี่ยก็คือพระปิดตาเนื้อผงไล่มาตั้งแต่ไม่ว่าจะเป็นรุ่นมหาเสน่ห์จัมโบ้หนึ่งจัมโบ้สองปลดหนี้ยันนะปลดหนี้ยันตีกนกข้างนัทนะตุ๊กตาเล็กตุ๊กตาใหญ่นะครับผมแล้วก็มีอีกหลายๆรุ่นที่ผมไม่ได้พูดถึงนะครับการเล่นหาราคาเล่นหาเป็นที่รู้กันดีว่าความนิยมมีค่อนข้างสูงสำหรับพระปิดตาเนื้อผงของหลวงปู่โต๊ะนะครับถ้าเป็นจัมโบ้หนึ่งเลยนะผมพูดถึงจัมโบ้หนึ่งเนื้อเกสรเนี่ยปัจจุบันเนี่ยต้องว่ากันไม่ต่ำกว่าสามล้านบาทต่อหนึ่งองค์นะครับแล้วเนื้อใบลานเนี่ยก็คือหลักหลายๆแสนบาทในองค์ที่สวยๆแชมป์ๆนะครับผมแต่พิมพ์ที่เป็นที่รู้จักของคนทั่วไปที่เพิ่งเข้ามาสะสมหลวงปู่โต๊ะเนี่ยรุ่นปลดหนี้รุ่นปลดหนี้เนี่ยความสำคัญก็คือเป็นพระที่หลวงปู่เนี่ยเวลาแจกให้ผู้ที่มาทำบุญหาท่านในสมัยก่อนเนี่ยก็จะพูดคำเนี้ยติดปากเลยว่าเอาไปปลดหนี้ปลดสินนะมันก็เลยเป็นที่นิยมกล่าวขานกันมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนี่แหละครับแล้วก็พระชุดต่อไปที่ผมจะพูดถึงก็เป็นพระเครื่องเนื้อผงชุดย่อยๆนะครับของหลวงปู่โต๊ะซึ่งคำว่าย่อยๆเนี่ยปัจจุบันเนี่ยก็คงไม่ย่อยแล้วนะครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยราคาเล่นหาเริ่มขยับตามขึ้นมาความนิยมของอานักสะสมพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะมากขึ้นเรื่อยๆอย่างผมยกตัวอย่างเนี่ยนะครับพระประจำวันเกิดของหลวงปู่โต๊ะนะครับเมื่อก่อนเนี่ยตอนที่ผมเข้ามาศึกษาเล่นหาหลวงปู่โต๊ะใหม่ๆเนี่ยองค์ละหลักร้อยบาทไม่กี่ร้อยบาทนะเนื้อใบลานนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยในองค์สวยๆหน้าตาชัดๆพิมพ์คมชัดเนี่ยไม่ต่ำกว่า
Yes. Okay. Okay.
ห้าพัน บาทนะครับปัจจุบันเนี่ยซึ่งผ่านมาระยะเวลาไม่กี่ปีเองแล้วก็อีกชุดหนึ่งนะครับก็คือชุดของล็อกเก็ตนะครับซึ่งล็อกเก็ตเนี่ยก็มีหลายแบบหลายพิมพ์แล้วก็หลายปีนะครับผมมีทั้งรูปไข่มีทั้งสี่เหลี่ยมมีทั้งพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่นะครับทั้งหลังอุดผงแล้วก็ไม่อุดผงนะครับผมพระเครื่องของโปโต้เนี่ยจะเป็นประมาณเนี้ยก็คือเลนส์ราคาท่านจะมีจุดเด่นตรงที่หลากหลายมากพระเครื่องท่านที่สร้างก็หลากหลายมากมีแทบทุกอย่างเลยแล้วแต่ท่านจะเลือกเช่าแล้วแต่ท่านจะเลือกสะสมนะครับผมเลนส์ราคาเนี่ยอย่างที่ผมว่าไปคือมีตั้งแต่หลักร้อยยันหลักล้านให้เป็นตัวเลือกสำหรับผู้ที่จะเข้ามาศึกษาและสะสมนะครับตามกำลังทรัพย์ตามความนิยมตามความชอบของแต่ละท่านคลิปต่อไปเนี่ยผมจะมาพูดถึงเรื่องอะไรเกี่ยวกับพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะเนี่ยรบกวนเพื่อนๆคอยติดตามกันนะครับสวัสดีครับ